ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวจะไปทานข้าวหรือเราจะไปที่ไหนเนี่ยคือเราสามารถหาเงินได้จากแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะ เป็นธุรกิจที่เราสามารถทำจากที่ไหนก็ได้ค่ะคือสามารถเป็นธุรกิจที่ทำเสริมจากอาชีพหลักได้ค่ะคือมันง่ายแล้วก็สะดวกค่ะใหม่มากแล้วก็ไม่เคยทำเลยค่ะทีแรกก็กังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าพอเราได้เข้ามาทำแล้วอะค่ะมีทีมงาน support บริษัท support คือทุกคนอะค่ะช่วย support เราตั้งแต่แบบไม่เป็นเลยจนตอนนี้ก็มีรายได้มียอดขาย 200,000 กว่าบาทค่ะมันมีองค์ประกอบหลายองค์ประกอบนะคะบริษัทมีความน่าเชื่อถือคุณภาพการให้บริการค่ะคือดีมาก Beauty Agent นะคะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ support เราอะค่ะในทุกๆด้านทำให้เราง่ายอะค่ะในการที่เราจะหารายได้สร้างธุรกิจอะค่ะมันก็เลยตอบโจทย์มากๆค่ะกับชีวิตที่ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวจะไปทานข้าวหรือเราจะไปที่ไหนเนี่ยคือเราสามารถหาเงินได้จากแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะใครนะคะสนใจที่อยากจะทำธุรกิจเป็นรายได้เสริมเชิญชวนค่ะเข้ามาร่วมทีมกับบัวนะคะติดต่อทางช่องทางข้างล่างได้เลยค่ะ